การตื่นรู้อยู่ภายในไม่ส่งจิตออกนอก คือการที่จิตตระหนักรู้อยู่ ความคิดมันจะคิดเรื่องภายนอก จะคิดเรื่องกุศล จะคิดเรื่องอกุศล แต่ตระหนักรู้อยู่ เห็นความคิดนั้นอยู่ นี่เรียกว่าตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่ส่งจิตออกนอก การตื่นรู้อยู่ภายในเห็นความคิดแบบนี้เพื่ออะไร เพื่อจะให้เกิดปัญญา เพื่อให้จิตเห็นความจริงว่า ความคิดเนี่ยมันสร้างเรื่องทุกอย่างขึ้นมา เป็นตัวเป็นตนขึ้นมา เป็นวัฏฏะสงสารขึ้นมา ความคิดทั้งนั้นเลย ที่ปั่นสร้างเรื่องราวทุกอย่างขึ้นมา เมื่อจิตเห็นดังนี้ จิตก็ไม่โง่ไหลไปกับความคิดนั้นอีกต่อไป นี่คือปัญญา